นี่คือหน้าล็อบบี้หรอ จึ้งมากเลย ว้าว ว้าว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 หวัดดี ฉันชื่อว่าโมเอโกะนะโอ้เธอคนนี้น่ะเหรอ ที่จะมาแย่งผู้ชายไปจากฉันน่ะโอ้โหน้องเทโกะคือแบบว่าทำถึงเกินน่ะโอ้โหเดี๋ยว ถ้าหัวล้อโคตรสยองอะแก และในที่สุดสิ่งที่ปอรอคอยนะคะ ก็มาถึงแล้วทุกคน นี่เราไปดูกัน Welcome to Hoshino Simulator นะคะ โอ้โห เอาดี ผลงานคือแบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ ถือว่าพัฒนาไปค่อนข้างไกลมากๆเลยนะคะ มีข้อความนะคะบอกเราด้วยนะ อ่านตอนที่สร้างเซฟใหม่ให้กดตัว R จากนั้นกดตัว E นะคะสำหรับภาค 1980 ให้กด B เพื่อออกนะคะ เฮ้ย เอาดีพวกเธอ เดี๋ยวเนาะนี่คือหน้าล็อบบี้หรอ ขอตบมือให้น้องเทโกะเลยนะคะ แกเลิศมากอะแปลว่าน้องเนี่ยก็คือแบบขยันมากๆเลยนะเนี่ย คือแค่หน้าล็อบบี้เนี่ยก็อึ้งมากๆแล้วนะ คือแบบว่าจึ้งมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนว่าจะมีของโฮชิโนะแล้วก็จะมีของโมเอโกะด้วยนะเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันชื่อว่าโมเอโกะ เฮ้ย เอาดี งั้นเดี๋ยวปอจะลองมาที่โหมด 1980 แล้วกันนะคะ มาจ้า เรามาเริ่มกันเลยเนาะ โอ้ย
After I disposed of the girl who was trying to steal my senpai,
นี่ไง เราต้องกดตัว K นะคะ
I cleaned up all the evidence.
กดตัว K เพื่อดูเนื้อเรื่องวิมาแล้ว ว้าว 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 ว้าวหวัดดี ฉันชื่อว่าโมเอโกะนะ และฉันชื่อว่าโทริ พวกเราเป็นผู้หญิงปกติ ใช่ใช่ พวกเราน่ะชอบความรุนแรงและเลือดกันมาก พวกเราจริงจังกับความรักมากๆนะ เราสองคนเป็นเพื่อนรักกัน เราสองคนไม่เคยเจอความรักเลย พวกเราได้แต่รอคอย ถ้าพวกเราจะรักใครอ่ะนะ พวกเราน่ะจะไม่ให้ใครมาแย่งเด็ดขาด และแล้ววันหนึ่ง เฮ้อ ว้าว อุ๊ยหล่ออ่ะเลิศอ่ะหล่อเกินค่ะคุณนา พวกเราก็เจอแล้ว แล้วไงต่อคะ วิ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 เริ่มละเริ่มละเริ่มจะบ้าแล้วค่ะเริ่มจะคลั่งแล้วค่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคนนะแต่ มีใครบางคนคิดจะแย่งพวกเขาไปจากฉันอันนี้คือเราต้องกดตัว R ใช่ไหมกดตัว R นะคะเพื่อเล่นหรอเขาให้เราเลือกบทอะต้องกดตัวไหนอะตัวหนึ่งเหรอเลขหนึ่งเหรออ๋อนี่ไงเธอคนนี้มีชื่อว่าโทมิเอะดูเหมือนว่าเธอคนนี้จะเป็นเพื่อนรักของรุ่นพี่ของฉันด้วยอะและเธอก็กำลังจะสารภาพรักกับรุ่นพี่ในวันศุกร์นี้แล้วฉันไม่ปล่อยไว้แน่นอนสำหรับเธอคนนี้ฉันจะกำจัดแบบไหนดีนะ อ๋อ และนี่นะคะก็น่าจะเป็นอัปเดตในเวอร์ชั่นล่าสุดของน้องเทโกะเลยนะคะก็ค่อนข้างจึ้งอยู่นะมีอะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเทโกะเธอเก่งนะเธอเลิศนะเฮ้ยเรามาถึงแล้วค่ะสวัสดีโมเอโกะวู้นี่คือเป็นเนื้อเรื่องของเรานะคะแล้วก็นี่คือเป็นตัวละครที่เราจะมาเล่นต่อไปนี้นะคะทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนว่าโมเอโกะนะคะจะชอบดูเรื่องไอชิเลยนะเนี่ยและนี่คือเป็นห้องนอนของเรานะคะเพื่อนๆไปค่ะได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะคะอยากจะรู้จริงๆเลยว่าหนาวหัวใจคนแรกเนี่ยนะ จะยากแค่ไหนนะคะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะคะเพราะว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยน้องเทโกะนะคะคือแบบว่าตั้งใจพัฒนามากๆเลยนะคะ วู้วู้วู้ถึงแล้วถึงแล้วโอ้เรามาถึงโรงเรียนแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ตรงนั้นนะคะเหมือนเรากำลังจะเจอกับหนามหัวใจคนที่หนึ่งค่ะโอ้เธอคนนี้น่ะเหรอที่จะมาแย่งผู้ชายไปจากฉันน่ะโอ้โหเดี๋ยวนะคือแบบว่าผู้ชายที่เราแอบชอบนะคะโคตรหล่อเลยอะเราจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งผู้ชายคนนี้ไปจากเรานะคะฉันต้องทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อไม่ให้นางนี่นะคะมันได้ไปค่ะที่รักค่ะคุณต้องอย่านอกใจฉันนะคะส่วนแกเนี่ยนะก็เตรียมตัวรับกรรมได้เลยย่าเฮ้ย อย่างแกเนี่ยนะมาแหย่ผิดคนแล้วล่ะทุกคนด้านล่างนะคะก็จะมีข้อความเขียนว่า Hoshino of Evil Simulator นะคะ 1980 นะคะซึ่งแปลว่าอัปเดตในเวอร์ชันนี้นะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับโหมด 1980 เท่านั้นนะคะอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะอุ้ยสวยเนาะเอาล่ะตอนนี้นะคะปอต้อง มาดูว่าหนาวหัวใจคนที่หนึ่งนะคะเขาจะไปไหนนะฉันอยากจะรู้เรื่องราวของเธอจริงๆเลยนะนี่มองหน้าทำไมฮะอยากมีเรื่องหรือไงเฮ้ยเดี๋ยวนะหน้าตานางนี่นะคะถ้ามองดีๆเนี่ยเหมือนกับโทมิเอะเลยอะเหมือนไหมโอ้โหดูท่าเดินดิสะดิดสะดิ้งเหลือเกินค่ะมันน่าหมั่นไส้นะคะนางนี่เนี่ยแล้วเธอต้องการอะไรหรอสิ่งที่นางนี่ต้องการนะคะก็คือถุงเท้าค่ะอ๋อเหรอเธอต้องการถุงเท้าแค่นี้ใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีผู้ชายคนนี้ค่ะคอยเดินตามนางนี่ด้วยอ่ะหรือว่าผู้ชายคนนี้เขาอ่ะจะแอบชอบหนาวหัวใจคนที่หนึ่งอ่ะปอว่านะต้องใช่แน่ๆเลย ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะปอเห็นผู้หญิงคนนึงค่ะสวยมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเท่อะ นี่เธอไปทำผมร้านไหนมาเนี่ยสวยจังเลย ทุกคนคือแบบว่าทรงผมสวยมากเลยอะปอว่านะคะเวอร์ชั่นนี้เนี่ยน่าจะมีตัวละครใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราอะจะต้องคอยเดินสำรวจนะคะนี่คนนี้ก็สวยนะเนี่ยหูยหล่อจังเลยอะที่รักเดี๋ยวปอขอลงไปที่ห้องข้างล่างสักหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรอะ What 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 น่าจะมีโหมดใหม่ด้วยนะเฮ้ยน่าจะเป็นโหมดที่เกี่ยวกับตัวเรานี่แหละค่ะทุกคนถ้าให้ปอเดานะโหมดนี้นะคะน่าจะเป็นโหมดที่เกี่ยวกับตัวเรานะคะก็คือว่าอาจจะเป็นโหมดที่ว่าเป็นเราในเวอร์ชั่นที่บ้าหรือว่าน่ากลัวนะคะเจ๋งอะโหมดนี้คือน่าสนใจมากอะทุกคนดูดิน้องเทโกะคือแบบว่าทำถึงเกินน่ะแต่ว่าโหมดนี้นะคะปอจะยังไม่เล่นนะคะไว้เป็นรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะเฮ้ยโคตรเจ๋งอะเอาล่ะตอนนี้นะคะคือปอต้องมาทำถุงเท้านะคะให้นางหนาวหัวใจคนแรกก่อนนะถุงเท้าหรอก็ให้เรานะคะมาเอาของที่อยู่ตรงนี้เลยนะมันคือเศษผ้าใช่ไหมถุงเท้าหรอมันคืออันนี้ปะน่าจะเป็นตัวคริวนะคะโอเคครับผม มาดูว่าเราจะส่ง quest ได้หรือเปล่านะคะ เอาล่ะ ฉันได้ถุงเท้ามาแล้วว่าแต่ตอนนี้เธออยู่ไหนเนี่ย นี่เธอ รับไปสิ ฉันเนี่ยนะ ไปทำถุงเท้าเนี่ยมาให้เธอแล้วนะ อุ้ย เรียบร้อยค่ะทุกคน อ๋อ แล้วนางก็ใส่ถุงเท้าสีชมพูจริงๆนะคะ แหม ฉันว่านะ สีชมพูเนี่ยไม่เหมาะกับเธอเลยน่ะ สีชมพูเนี่ยนะ ต้องเป็นฉันเท่านั้นที่จะใส่เหมาะนะจ้า แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็น่าจะเป็นเพื่อนกับนางแล้วนะคะ มาดูว่านางจะตามเรามาหรือเปล่านะคะ เธอช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม เฮ้ย ได้เหรอ เอาดี ฉันไม่คิดเลยว่าหน้าตาสวยๆแบบเธอเนี่ยนะ จะซื่อขนาดนี้นะเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เหมือนลาน่าเลยอะแต่ว่าไม่ใช่นะทุกคน เอ้ย ผู้ชายหันมามองเรานะไม่ต้องมองนะคะที่รัก เพราะว่าฉันน่ะไม่แลเธอหรอก นี่มานี่เร็วสำหรับหนาวหัวใจคนที่หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะมาลองเล่นๆดูก่อนแล้วกันนะคะเฮ้ยสวยอะการตกแต่งอะไรเอ่ยนะคะ คือแบบว่าสีสวยหมดเลยปอชอบมากเลยนะ นี่เธอมาตรงนี้เร็ว ฉันเนี่ยนะ มีอะไรบางอย่างให้เธอดูด้วยล่ะ มันอยู่ห้องนี้เลยอะมันนี่สิ เข้ามาเข้ามาใกล้ๆเลยนะ อะไรหรอ นี่แน่ ไม่ต้องสงสัยอย่ะ เฮ้อ เป็นยังไงล่ะ ถึงกับต้องตัวเซเลยเหรอยะ ปิดประตูค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเห็นนะคะ อุ๊ยตายแล้ว โมเอโกะ เธอทำอะไรลงไปน่ะ ตอนนี้นะคะ ปอต้องอาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำกันดีกว่าค่ะ ตัวเลอะหมดแล้วเนี่ย <laughs> ก็แปลว่า ภารกิจของเราในวันนี้คือเสร็จแล้ว อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรุ่นพี่เนี่ยเขาจะตกใจนะ โอ้โห ค่อนข้างค่ะ ค่อนข้างเลยนะคะ แต่งตัวค่ะทุกคน เรียบร้อย เก็บหลักฐานให้หมดนะ เพราะว่าฉันน่ะไม่อยากโดนจับได้นะคะ นี่ค่ะทำการเผาทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีประแจค่ะซึ่งประแจเนี่ยเราก็จะต้องนำไปทิ้งด้วยนะ เพราะว่ามันมีรอยนิ้วมือของเราอยู่นะคะทุกคนเฮ้ย เมื่อกี้นายไปไหนมาน่ะฮึหวังว่านายคงจะไม่เห็นอะไรใช่ไหม เพราะว่าถ้านายเห็นเนี่ยนะ ฉันต้อง ปิดปากนายนะจ๊ะ เหมือนว่าเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะเห็นอะไรนะคะทุกคน เอาล่ะ ลาก่อนนะจ๊ะ เจ้าหนาหัวใจคนที่หนึ่ง เราจะไม่กำจัดร่างของนางนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะกำจัดแค่หลักฐานก็พอเนาะแล้วก็จะมาหัวเราะกันนะคะ <laughs> อุ้ย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหถ้าหัวเราะโคตรสยองอะแกคือแบบว่าหน้าตาโคตรแบบโรคจิตเลยนะไปค่ะทุกคนนั่งเรียนกันนะจ๊ะอุ้ยตายแล้วเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นค่ะ โอ้มีตำรวจมาเหรอ แต่ว่าเขาก็ไม่พบหลักฐานนะคะ <laughs> ทำให้เราเนี่ยนะรอดตัวไปค่ะโถรุ่นพี่ไม่เป็นไรนะคะยังมีหนูอยู่ทั้งคนนะคะหนูเนี่ยก็สวยแล้วก็อึมด้วยนะคะคุณพี่ <laughs> โอ้ย เอาจริงๆนะถ้าให้เทียบระหว่างเราแล้วก็หนามหัวใจเนี่ยปอว่านะ ตัวเราอะสวยกว่านะแล้วก็น่ารักกว่าด้วยนะคะทุกคน โอ้ นี่ ฉันว่านะเทโกะทำไม โมเอโกะเนี่ยถึงได้สะบึ้มสะบั้มขนาดนั้นน่ะเฮ้ยแต่ว่าปออ่ะค่อนข้างชอบชุดนอนนะทุกคนดูชุดนอนดิโอ้โหเซ็กซี่มากอะแม่เซ็กซี่ไปไหนคะเนี่ยถือว่าเป็นอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ที่ปอค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบเวอร์ชั่นล่าสุดของน้องเทโกะไหมคะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะปอจะมาเริ่มเล่นตั้งแต่หนาวหัวใจคนที่1เลยแล้วกันเนาะหรือไม่ก็อาจจะมาเริ่มจากคนที่2ต่อนะคะเพื่อนๆสำหรับปอแล้วนะคะปอชอบเลยนะแต่ปอขอลองไปที่เท้าสิ อ๋ออุ้ยดูดิทุกคนเป็นไงนี่คือเป็นเสื้อผ้าของเรานะคะเมื่อมาที่เท้าค่ะสิ่งที่ปอชอบก็คือเป็นรองเท้าแล้วก็การแต่งตัวนะคะอู้สวยมากเลยอะแกถุงเท้าคือแบบเซ็กซี่มากนะคะทำให้ปอนะคะมี passion ในการเล่นยันเดเระต่อเลยนะคะเนี่ยอุ้ยยังไงนะคะก็ฝากติดตามนะคะเนื้อเรื่องของโมเอโกะด้วยนะคะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะคะแล้วก็ได้ข่าวว่ามีโหมดที่มาใหม่ด้วยนะเดี๋ยวปอจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะผมเจอกันนะยังไงนะคะก็ขอบคุณน้องเทโกะด้วยนะคะที่สร้างมอดดีๆมาให้พวกเราได้เล่นแล้วก็ได้ชมกันนะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน